สวัสดีทุกท่านครับ ตามที่ คณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีให้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ได้แจ้งไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับให้กำหนดวันเลือกตั้งมาซึ่งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับดังนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาร่างของแผนนะครับในการที่จะให้เป็นไป ตามกำหนดสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและก็นายกเทศมนตรีนั้นเนี่ย นะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งจะออกประกาศนะครับให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ หลังจากนั้นครับ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลก็จะได้มีกำหนดในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนี่นะครับ กำหนดวันเลือกตั้งคือวันที่ 28 มีนาคม 2564 สำหรับวันเลือกตั้งนะครับแล้วก็วันที่จะสมัครรับเลือกตั้งคือวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นั่นหมายความว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีก็จะมีขึ้นในวันที่ 28 มีนาคม 2564 เพราะฉะนั้นท่านที่จะสมัคร นายกเทศมนตรีก็ดีท่านที่จะสมัครสมาชิกสภาเทศบาลก็ดีท่านต้องไปดูเรื่องราวของคุณสมบัตินะครับของท่านว่ามีอะไรบ้างข้อกำหนดมีอะไรบ้างแต่กำหนดวันก็เป็นไปตามที่ผมได้เรียนให้ท่านได้รับทราบนะครับกดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ